ตาแม่ลอยคิ้วขมวดแม่ปวดเอ้ยแสนปวด
อโยชื่อ
มันร้าวรวดเจียดแย่ ผัวจ้าผัวจ้าอยู่ในนอ รีบไปหาหมอตำเย่ เอาเลยงานแต่งเป็นงานบวชเลย
ฝ่ายหมอตำแง
เอ๊ะ
นะแค่จนงำเหอะ
เอามีด้วยป่ะ
ถ้ากินมากปากเลอะอนาเลื่อมใส
อายะเอามา
เสียงแม่ร้องคางมาอยู่ที่กลางบ้านไอ้แกก็รีบรนรานได้เหยียบหัวกระได
โอ้โห
หยิบเอาขามาก็นึกว่าดุนฟืนไม่รีบไล่คนอื่นนะให้ไปก่อไฟ ยายเองชำนาญนักเรื่องการคลอดไม่เคยปล่อยให้เด็กรอด
โอ้ ย ยายจ๋า
กันเลยสักราย
โอ้
นึกจะเป็นหมอดีมันก็ต้องมีครูที่เจ้าภาพคงรู้นะอยู่แก่ใจ
ย ยายจ๋า โอ้ยเข็ดแล้วไม่เอาแล้
ถ้าดอกไม้ธูปเทียนก็เอามาเหมือนเดิมใจเย็นอีดูค่าครูมันต้องเพิ่มเพราะมันยุคใหม่
ว โอ้ย เข็ดแล้วไม่เอาแล้ ว
ถ้าหยิบพานะขึ้นมาจัดแจงถ้าเปิดขวดก็ทิ้งแดงนี้ ไหว้ครูใหญ่คาถาน้ำมนต์และต้องอ่านองค์การเสกองคุรีมารยายเรียนไว้
โอ้
ยะโทหังภักคีนีนาอาริยายะ
ย โอ้ย
ทาติยาทาโตนะโผมาไวๆ
โอ้ย
องค์พญานกออกบอกกับนกกานาว่าเด็กน้อยขวางทำทำก็ยังไง
โอ้ย
เสร็จน้ำมนต์รีบคนยานี่เก็บมาจากป่านะพวกสมุนไพรนู่นใบระกาวายาตีนเป็ดฮานีบรเพชรนะเอามาโคกใส่แง่งขิงแง่งขาน้ำปลาดี
โอ้ย
ชูรสแม่ครัวมีรีบเอามาไวๆเออเป็นยังไงอีหนูมึง
โอ้ ย
ใกล้คลอดหรือยัง
เจ็บเหลือเกินยายเจ็บเหลือเกินโอ้ยเข็ดแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งเดือนท้องคือเก่า คลอดเลยคลอดเลย
พอยังพอยัง
พระองค์
ฮะ
มหาอาชีพเสริมบอก
เอ๊ะพระองค์อะไรโต ยายเองหมอจำแยเองไปก่อนเด้อ้ลูกเด้อ
โอ อันนี้งานแต่งจะยาย
เอาละ
งานแต่ง
เห็นมึงแหล่ลำดับเดือนกูก็อดไม่ไหว
ทำขวัญกันสองคนแม่
โอ้ ลิเกคณะนี้
มีงานหามาเด้อ
ลิเกคณะนี้หน้ามึนเล่นเหมือนกันนะ
โอ้ยทำเป็นทุกอย่างแม่ฉัน ยันถึงเผาถ่านเลยนะฉัน เฮ้ยฟองจัน